ท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะได้มอบความสุขให้ผู้โดยสารโดยการแจกของขวัญค่ะพร้อมรับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้วันคริสต์มาสนะคะซึ่งเป็นเทศกาลมอบของขวัญมอบความสุขให้แก่กันดังนั้นท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัด songkhla จัดกิจกรรมเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ประจำปี 2567 นำโดยนายชูวิทย์พันเนนผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ประจำปี 2567 ค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานลูกจ้างท่าอากาศยานหาดใหญ่ส่วนราชการสายการบินผู้ประกอบการผู้โดยสารและผู้ใช้บริการท่าอากาศยานหาดใหญ่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะโดยแต่งกายในธีมคริสต์มาสทำให้บรรยากาศในสนามบิน มีสีสันและคึกคักขึ้นค่ะโดยท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะได้จัดประดับตกแต่งพื้นที่และจุดถ่ายภาพธีมคริสต์มาสและการเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่บริเวณห้องโถงอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานหาดใหญ่หน้าห้องผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศสามารถถ่ายรูปณจุดนี้ได้จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2567 ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่พร้อมแจกของที่ระลึกแก่ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการท่าอากาศยานหาดใหญ่เพื่อสร้างบรรยากาศในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมสร้างความสุขให้กับผู้โดยสารโดยจัดแสดงวงออเคสตราบรรเลงเพลงสร้างบรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่สร้างความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการท่าอากาศยานหาดใหญ่เป็นอย่างมากค่ะ ด้านนายชูวิทย์พันเนนะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อทีมข่าว High Cable TV ในการดูแลผู้โดยสารช่วงเทศกาลปีใหม่ว่านอกจากกิจกรรมมอบความสุขให้ผู้โดยสารพนักงานเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการแล้วทางท่าอากาศยานหาดใหญ่ขานรับนโยบายรัฐบาลในการดูแลอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยที่มีความเข้มข้นมากขึ้นการประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอยู่ในระดับที่ 3 ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจึงขอให้มั่นใจนะคะว่าทางอากาศยานหาดใหญ่มีความพร้อมเสมอในการต้อนรับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวและสำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่และช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาเดินทางมากกว่าเดิมนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะทุกปีเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับปีนี้เราก็เช่นเคยนะครับก็มีความพร้อมในเรื่องการให้บริการของผู้โดยสารในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ มีความเข้มข้นเหมือนที่เราเคยปฏิบัติมาและจริงๆแล้วช่วงนี้ยังเข้มข้นมากกว่าปีก่อนๆเนื่องจาก การประเมินความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่3ระดับ3ก็ระดับที่ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็รับรองในความปลอดภัยนะครับของท่าอากาศยานหาดใหญ่สำหรับผู้ที่จะเดินทาง ผ่านท่าอากาศยานหาดใหญ่มาท่องเที่ยวมาทำธุระมาพบ มาหาญาติหรือว่าจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับเราพร้อมเสมอครับก็อาจจะต้องมีเรื่องของการเผื่อระยะเวลาในการเดินทางสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาเตรียมความพร้อมมาเช็คอินมาเตรียมเรื่องกระเป๋าที่จะโหลดลงเครื่องนะครับเนื่องจากมีผู้โดยสารอาจจะมีจำนวนมากนะครับการจราจรก็อาจจะติดขัดและรวมทั้งการให้บริการในอาคารก็อาจจะมีผู้ใช้บริการมากกว่าปกติสักหน่อยหนึ่งอาจจะต้องมีการเข้าแถวรอกันใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเรามา เร็วนิด วางแผนในการเดินทางสักนิดหนึ่งก็จะทำให้การเดินทางโดยผ่านท่าอากาศยานหาดใหญ่เราได้รับความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ
นายชูวิทย์ พันเนนะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าจังหวัด songkhla ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะเพื่อร่วมประชุมปรึกษาหารือเพื่อผลักดันให้เปิดเส้นทางการบินใหม่ระหว่างประเทศหาดใหญ่เมดานนะคะซึ่งมีการประชุม 2-3 ครั้งแล้วสำหรับครั้งล่าสุดนะคะที่ตนเองได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมยืนยันว่าท่าอากาศยานหาดใหญ่มีความพร้อมในการรองรับได้ชั่วโมงละ 12 เที่ยวบินหรือวันละประมาณ 80 กว่าเที่ยวบินรองรับผู้โดยสารได้วันละ 10,000 คนดังนั้นนะคะยังมีศักยภาพในการเพิ่มเที่ยวบินมากกว่าปัจจุบันค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ
พร้อมฮะเราสามารถรองรับเที่ยวบินที่จะเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยความสามารถในการรองรับเราเนี่ยวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเนี่ย12 เที่ยวบินนะครับวันหนึ่งก็ประมาณสัก80 กว่าเที่ยวบินนะครับเราสามารถรองรับได้ผู้โดยสาร ก็มีตอนนี้เนี่ยผู้โดยสารก็อยู่ประมาณ 7-8 พันคนนะครับเที่ยวบิน50 กว่าเที่ยวบินต่อวันนะครับก็เราสามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้ถึงหมื่นคนนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ผู้โดยสารเยอะๆก่อนโควิดเนี่ยนะครับเรามีเที่ยวบินอยู่ประมาณ80 กว่าเที่ยวบินต่อวันนะเข้าออก แล้วก็ผู้โดยสารก็อยู่ที่หมื่นกว่า 12,000 13,000 เข้าออกนะครับซึ่งเราก็รับได้นะครับรับได้ไม่มีปัญหาทั้งเรื่องของ ทางด้าน airside ก็คือด้านการบินเนี่ยเราก็ มีผู้ให้บริการภาคพื้นนะครับที่รองรับการให้บริการที่เพียงพอกับสายการบินที่จะมาเปิดใหม่เส้นทางใหม่นะครับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านการบินเราก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กำหนดข้อกำหนดระเบียบต่างๆแล้วก็เป็นไปตามองค์การที่องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ให้เราปฏิบัติด้วยนะครับ ในฝั่งของผู้โดยสารก็มีอาคารสถานที่รองรับนะครับ มีร้านอาหารมีร้านค้าที่จะให้บริการนะครับมีเรื่องของการดูแลผู้โดยสาร ที่จะเดินทางเข้าออกนะครับมีรถ ระบบขนส่งนะครับทั้งมินิบัสทั้งรถเช่าหรือ รถลิมูซีนรถแท็กซี่ทั้งหลายมีอาคารมีสถานที่จอดรถเพียงพอนะครับหรือจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เราก็ มีที่จอดให้นะครับมีรถที่จอดรถบัสให้นะครับก็ติดต่อเข้ามาประสานเข้ามาเราก็ยินดีที่จะให้บริการนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางก็เราก็ขอยืนยันว่าท่าอากาศยานใหญ่เราพร้อมอยู่ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจเอกชนนะครับโรงแรมการท่องเที่ยวร้านอาหารระบบการขนส่งด้านนอกสนามบินทั้งหลายนะครับ ก็อยากจะให้เกิดนะฮะเราก็พร้อมอยู่นะครับ